สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนรับสกินถาวรกันนะคะ 5 ตัวกันเลยทีเดียวก็คือไม่เชิงว่าเป็นแบบ 5 ตัวนะคะ ก็อาจจะมีสกินของตัว wave เนี่ยมาแบบฟรีๆกันด้วยนะคะ ก็จะมีถาวรทั้งหมด 5 ตัวนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เราขอพูดแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าเราง่วงนอนนะคะทุกคนงานเราเยอะมาก <laughs> กดคลิกเข้าไปนะคะ ปึ๊บแล้วก็จะแบบ เจออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยตึ๊ดๆกดคลิกเข้าไปนะคะ ปึ๊บแล้วกดออกมาก่อนนะ นี่นะคะทุกคน โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เดี๋ยวเรานะคะมาดูสกินถาวรกันแบบฟรีๆกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรบ้างนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารข้อมูล ROV ใหม่ๆนะคะ ตัวที่ 1 ก็จะเป็นสกินของตัวมีน่านะคะ เป็นสกินนี่นะเป็นครบรอบ 5 ปีของ ROV นะคะ ซึ่งเรามีแล้วนะ ไปกันแบบรวดเร็วนะคะทุกคน ถัดมานะคะก็จะเป็นขวัญใจใครหลายๆคนทุกคนจะเดาออกไหม <laughs> ก็จะเป็นสกินของตัวลินดิสนะคะ ก็จะเป็นสกินนี้นะ เป็นสกินระดับ limited เขียวนะ สกินนี้เราก็ยังไม่มีเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ โอ้โห เป็นสกินแบบแชมเปญอะไรประมาณนี้นะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็น fighter นะคะทุกคน fighter อาจจะเชิง fighter tank เบาเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็นสกิน maid ของตัวร็อกซี่นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ เป็นสกินระดับ limited เขียวอันนี้ก็มีแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมโอโจด้วย ถัดมาทุกคนเราชอบตัวนี้มาก มันปั่นนะคะ ทุกคนก็คงเดาออกนะ เดาไม่ออกหรอก แค่บอกว่ามันปั่นนะ เป็นสกินของตัววีร่านะคะ เป็นสกินนี้เลย เป็นสกินระดับ limited เขียวนะคะ นี่เป็น Black Swan เอ้ย อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็น maid สาวสุดสวยนาตาย่าของเรานั่นเอง ขอไปแบบรวดเร็วนะคะ นี่นะคะเป็น skin ระดับ heroic นะคะทุกคนนี่อันนี้ก็มีแล้ว คือเราขาดอยู่แค่1 skin นะคะ ที่ตัวรีดิสก็ถือว่าโอเค คืนกำไรให้ทุกคนนะคะ กับการ พูดว่าไงดี เล่น ROV แล้วก็แบบคืนกำไรประมาณนี้นะ แล้วก็เหมือนเขาจะแจกเป็นชิ้นส่วนประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ ชิ้นส่วนประกอบน่าจะเป็นของตัวยีน่ายีใจของเรานั่นเองปรับแต่งนะคะ ชิ้นส่วนนี่นะคะน่าจะเป็น ตัวนี้กำลังดาวน์โหลดทรัพยากรอยู่นะ เอ้ยอันนี้เราก็มีแล้วเราไปมีได้ไงเนี่ยโอเคค่ะ ช่างมันนะคะข้ามข้ามมันไปมา เรามาสนใจกับ skin ถาวรกันเลยดีกว่านะคะ กดที่เข้ามาตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าส่วนประกอบเนี่ยกดที่เข้าไปเลย ปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นพร้อมกันนะคะ ก็คือเรามาทำการกดรับตรงนี้ก่อนนะเหมือนจะเป็นปลาสีทองนะคะ กด login ก็จะได้ 5 นะ เล่นโหมด 55 จัดอันดับก็ได้ไปอีก 3 ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ ก็ใช้ก็ได้ไปอีก2เดี๋ยวเรามาใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กันเลยนะคะ ก็อาจจะไปไวนิดนึงนะคะทุกคน กดตรงไอเทมนะเราก็จะเจอกับดอกกุหลาบ พอเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเจอกับการเพิ่มความสัมพันธ์ดอกกุหลาบอะไรแล้วก็ให้เขาไปนะคะ ให้เพื่อนให้อะไรไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ID ของเรานะคะ โอเคค่ะเราก็จะได้กดรับตรงนี้นะคะ กดรับไปเลย พอเรากดรับมากันไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการเริ่มโต้ตอบนะคะ ก็จะมีรางวัลนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเรามาดูรางวัลก่อนนะ ก็จะมีแท่งเชียร์นะคะ ใช้เพิ่มความสัมพันธ์ มีรูปโปรไฟล์ตัวลิเลียน่ามีอิโมจินะคะ แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ wave ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของตัวยีน่านะ รูปโปรอิโมจิ30 วัน wave ยีน่าวิสวยมากทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวซีเนเทียนะคะอิโมจิ30 วัน แล้วก็กรอบตัดมานะคะ เป็นตัวเตียวเซียนของเราหวานๆนะคะ ได้รับจากกิจกรรมเป็นรูปโปรอิโมจิ30 วัน แล้วก็กรอบนะคะ ซึ่งเราอยากได้ตัว ยีน่าละกัน มันดูร้อนแรง มานะคะ เราทำการเริ่มโต้ตอบ โดยเริ่มโต้ตอบเนี่ยนะคะ จะใช้ปลา5ชิ้นนะคะ กดที่เข้าไป ปุ๊บบทที่1แล้วก็เด็กสาวผู้ทรงอำนาจตืดๆกดข้ามไปเลยนะคะ ยืนยันการข้าม นี่นะคะ เราก็จะได้ไป 8 อันแบบนี้เลย ให้เรานะคะแบบปลดล็อกเนื้อเรื่องอะไรต่างๆอย่างนี้นะ ให้มันแบบปลดล็อกให้มันครบตรงนี้นะคะ 12 เนื้อเรื่องเราก็จะได้รับของรางวัลกันไปเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะ ตรงนี้นะคะต้องใช้หัวใจ 100 หัวใจนะคะทำให้แบบเขาประทับใจนะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยคือมีนานมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 เดือนกุมภานะคะจนถึงวันที่ 14 เดือนมีนาก็ถือว่านานนะคะ ถ้าเราผ่านอะไรหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกรับนะคะ รางวัลจาก 1 จาก 4 นี่ได้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของยีน่า อันนี้จะเป็นของตัว wave นะคะ เป็น skin ตัว น่าจะตัวซีเนเทียนะแล้วก็จะมีตัวลิเลียน่านะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็น skin wave เนี่ยนะคะ 7 วันได้เลย แต่ถ้าเป็น skin ที่เราให้ดูไปเมื่อต้นคลิปนะคะ เราสามารถเลือกรับไปให้ได้ถาวรได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยนะคะ 5 ชิ้น เรากดมาดูตรงโทรศัพท์นี้ดีกว่าว่ามันจะเป็นไง นี่นะคะ สามารถคุยได้นะเนี่ย นี่ยินดีด้วยตึ๊ดๆกดเพื่อตอบกลับมา ก็ได้ไปอีกนะคะ ความชอบปุ๊บฉันจะดูแล แล้วก็ไม่ตอบไม่ได้แล้วนะคะ ต้องไปหาปลาสีทองของเราเนี่ยมาเพิ่มเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ย มันคือเหรียญสรุปไอดอลเราเรียกว่าปลาสีทองอะหรือว่าเราก็สามารถซื้อได้ด้วยนะคะ ก็คือไม่ต้องซื้อเราทุกคน เล่นๆกิจกรรมไปสะสมไปให้มันครบนะคะ เดี๋ยวก็ได้เองนะ ก็ลองมาเล่นนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเนี่ย ยังไงเราก็ต้องได้กันทุกคนอยู่แล้วนะคะ ทุกคนกิจกรรมง่ายๆ ประมาณนี้เลย กิจกรรมมันชื่อว่า ความฝันของเหล่าไอดอลนะคะ ทุกคนไอดอลไอใจเวอร์คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะหากิจกรรมสายฟรีอะไรมาลงเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ